เด่นดอกประดู่หนีอีกรอบไปชายแดน บอกชีวิตอาภัพขอทำงาน เมียเผยปม แฟนตลกแห่เป็นห่วงตลกรุ่นใหญ่ครับหนีออกจากบ้านอีกรอบ โดยโลกโซเชียลนะครับมีการแชร์คลิปและภาพตลกดังรุ่นใหญ่เด่นดอกประดู่ที่เคยหนีออกจากบ้านเป็นข่าวใหญ่โตมาแล้วครั้งหนึ่งครับ ล่าสุดนั้นมีการแชร์คลิปและภาพตลกดังที่แม่สอด โดยอยู่ที่สถานีขนส่งแห่งหนึ่ง โดยไปของานทำและขอที่พัก พร้อมเผยว่าอยู่ในวงการมาพระเอกก็เป็นแล้วกี่สิบเรื่อง แต่งเพลงก็ทำแล้ว เพลงตลก ลูกศิษย์ก็มากมาย เด๋อดูดีเทพ ได้ดิบได้ดีไม่มีใครเรียกผมเลย ชีวิตอาภัพ ถามว่าจะไปไหนต่อ ทำไมมาไกลถึงชายแดน ตลกดังนะครับบอกว่าไม่รู้ พักโรงแรมก็ไม่มีเงิน โดยบอกว่าเดินทางมาคนเดียว ครอบครัวไล่ออกจากบ้าน ผมก็เลยบอกว่าได้ ขณะที่ผู้ถ่ายคลิปนั้นครับพยายามเกลี้ยกล่อมให้กลับบ้าน แต่อดีตตลกดังนะครับบอกไม่กลับ อาศัยเขาอยู่ พร้อมพร่ำบอกว่าผมเป็นคนอาภัพ ไม่รู้ชีวิตจะอาภัพไปถึงไหน ใครจ้างผมไปทำอะไรทำหมด พร้อมยืนยันยังไงก็ไม่กลับบ้าน ขณะที่ทีมข่าวบันเทิงรายหนึ่งนะครับได้สอบถามไปถึงนางสมเอี่ยมชาวนา ภรรยาของโย่งเชิญยิ้ม คนใกล้ชิดภรรยาของเด่นดอกประดู่ครับว่า เมื่อ2 วันก่อนยังทำอาหารไปให้ ไปมาหาสู่กันเป็นประจำ พี่เด่นฟุ้งซ่านมีปัญหาความจำ อยากจะเล่นตลกอย่างเดียว และมีอาการหลงลืมอยากจะออกจากบ้านเสมอ ปีที่แล้วก็เคยหนีออกจากบ้านมาแล้ว ขณะที่ภรรยาของเด่นดอกประดู่เองนะครับเผยสามีหนีออกจากบ้านจริง เพราะเมื่อเช้าวันที่ 23 มิถุนายน ได้ทะเลาะกันเพราะเหตุได้ชวนไปทำบุญที่วัดสิริพงษ์ย่านวัชรพล โดยให้สามีนั้นเป็นคนขับรถ แล้วเขาถอยรถไปชนรั้วที่บ้าน รถเสียหาย จึงโมโหขอหนีออกจากบ้าน โดยภรรยาให้เงินไป 19,000 บาท โดยเด่นนั้นได้ขนเสื้อผ้าออกไปด้วย ทั้งนี้ภรรยาของเขาบอกว่าจะไม่ตามกลับมา อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ